ค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะ นักกีฬานะคะสตาฟโค้ชทุกท่านนะคะ แล้วก็ ขอบคุณนะคะ แฟนบอลชาวไทยนะคะ ขอโทษที่วันนี้ไม่สามารถเอาชนะมาเลเซียเก็บ 3 แต้มไม่ได้นะคะ แล้วก็ด้วยการแข่งขันAFC U23 เนี่ยนะคะ มีหลายสายด้วยกันเนี่ยไม่ได้มีทีมแต่ละกลุ่มเนี่ยไม่ได้มี 4 ทีมเหมือนกลุ่ม J นะคะ ดังนั้นจึงมีกฎออกมานะคะว่า เพื่อให้คะแนนถัวเฉลี่ยออกมาเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะเป็นที่ 2 ที่ดีที่สุดหรือไม่เนี่ยต้องขึ้นอยู่กับคู่การแข่งขันของคู่มองโกเลียและลาวที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งถ้าว่ากันตามทฤษฎีแล้วก็ต้องเชียร์ลาว ให้ชนะมองโกเลียนะคะ เพราะถ้าลาวชนะมองโกเลีย แต้มของไทยที่เสมอมองโกเลีย 1 แต้มก็จะถูกตัดออกไป แต่ถ้าลาวเสมอหรือว่า ลาวเกิดไปแพ้มองโกเลียนะคะ ก็จะทำให้ 3 แต้มที่เรามีกับลาวถูกตัดออกไปนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นกฎใหม่นะคะที่เกิดขึ้นในการแข่งขันครั้งนี้นะคะ ก็แป้งคิดว่านะคะ ทุกคนก็ตั้งใจทำมามากที่สุดนะคะ ด้วยสภาพการตั้งใจของน้องๆด้วย หลายๆอย่างที่อาจจะ ไม่ได้เป็นผลที่ทำให้ เรา ได้เตรียมทีมที่ดีที่สุดนะคะ แต่แป้งก็เห็นกำลังใจนะคะของนักเตะความตั้งใจจริงของนักเตะทุกคนที่เล่นในแมตช์นี้นะคะ เราเก็บได้ 5 แต้มนะคะ เสมอมองโกเลีย เสมอมาเลเซียแล้วก็ชนะลาวนะคะ ก็สำหรับ10 กว่าวันที่อยู่ที่นี่นะคะ แป้งก็ ถือว่าเป็นงานที่ทุกคนทำได้ ดีที่สุดสำหรับ สถานะแบบนี้นะคะ แต่ไม่ชอบบรรยากาศที่ต้องไปลุ้นคนอื่นเลยนะคะ เพราะว่าชอบ ลุ้นด้วยตัวเองนะคะ ก็ กราบนะคะ ขอโทษแฟนบอลชาวไทยที่วันนี้เราไม่ชนะมาเลเซียนะคะ ก็คิดว่าประสบการณ์ทั้งหลากหลายในวันนี้นะคะ คงจะเป็น ข้อเตือนใจนะคะ ให้กับผู้ใหญ่ ในวงการฟุตบอลเราทุกคนนะคะ ทั้งทาง สมาคมนะคะ ทางท่านประธานสโมสรนะคะ ในไทยลีกแล้วก็ลีกต่างๆทุกคนนะคะ แป้งเชื่อว่าทุกคนมองเห็น สภาวะความกดดันนะคะ ที่ด้วยช่วงโควิดด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยลีกด้วยนะคะ ก็ณขณะนี้เรายังไม่ทราบว่าเราจะได้เข้ารอบไปเล่นต่อที่อุซเบกิสถานหรือเปล่านะคะ แป้งเชื่อว่าพลังของแฟนบอลชาวไทยทุกคนก็คงอยากจะทำให้เราได้ไปเล่นที่อุซเบกิสถานนะคะ แต่ก็วันนี้แป้งก็คิดว่าพวกเราก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะคะ ขอขอบคุณนะคะ และก็กราบจากใจนะคะ